ไปไหว้พระกันครับ หมอเอกขออาสาพาทุกท่านไปกราบสักการะพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดภูมโนรมย์ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ เมื่อมาถึงเขาจะมีเป็นรถรับส่งขึ้นไปนะครับทุกคนสำหรับค่าบริการนะครับ ก็แล้วแต่ศรัทธาเลยครับ เขาจะมีจุดให้บริจาคทางขึ้นวัดก็ไม่ได้สูงมาก กินลมชมวิวแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ เมื่อไปถึงนะครับ จุดแรกที่เราควรจะไปก็คือ เข้ากราบสักการะพระธาตุและรอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับ หลังจากที่สักการะเสร็จแล้ว หมอเอกจะพาทุกท่าน เข้ากราบสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งประดิษฐานอย่างโดดเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ คือองค์พระพุทธรูปองค์นี้เป็นสีขาวมุกสวยงามมากเลยครับสำหรับท่านใดที่สะดวกเดินขึ้น ก็สามารถเดินตามบันไดได้เลย แต่ว่าหมอเอกมีวิธีลัดนะครับทุกคนก็คือหมอเอกพาครอบครัวไปคุณแม่เดินขึ้นไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็จะมีลิฟต์ให้บริการ หลังจากที่เราขึ้นไปเราจะเจอบรรยากาศแบบนี้เลยครับ โอ้โหสวยมากๆนะครับ ทิวทัศน์ด้านบนสามารถมองเห็นแม่น้ำโขงมองเห็นสปปลาวได้อย่างชัดเจน แล้วบนนี้นะครับก็เห็นองค์พระพุทธรูปชัดเจนมากๆเลยครับทุกคน ลมก็พัดเย็นสบายนะครับ ให้ความรู้สึกสงบจิตสงบใจเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้นะครับ ทางลงไปด้านล่างยังมีระฆังนะครับ ตั้งเรียงราย ซึ่งเป็นทางนำไปสู่องค์พญานาคราชสีรุ้งงดงามเลยนะครับ ระหว่างทางเราก็จะเห็นธรรมชาติต่างๆ เห็นงานศิลปะนะครับ มีการแกะสลักหินเป็นพระพุทธรูปในพระอิริยาบถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปางถวายเนตร ปางอุ้มบาท นอกจากนี้นะครับยังมีรอยพระพุทธบาทที่สลักลงไปบนหินธรรมชาติด้วย อย่างเช่นตรงนี้นะครับผม ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นงานที่สร้างสรรค์ขึ้นใหม่นะครับ ไม่ใช่งานโบราณแต่อย่างใดนะครับสะเก็ดหินยังอยู่เลยครับทุกคน หลังจากที่เดินข้ามสะพานไปนะครับ เราจะพบองค์พญานาคองค์ใหญ่ และมีจุดให้บริการดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะครับ และที่เห็นเป็นสีแดงๆนี้นะครับก็คือเป็นผ้าสีแดง ซึ่งเขาจะให้เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับ รวมถึงคำอธิษฐานต่างๆ เอาไปผูกไว้นะครับ เพื่อเป็นการขอพรองค์พญานาค มีคนสำเร็จมาแล้วหลายคนนะครับ